การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ผู้คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ แปด พฤษภาคมครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะสบายๆนะครับมุมในเรื่องของการศึกษานะฮะมุมในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะฮะจะเข้าหัวสมองนะอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะสำหรับคนที่ต้องการที่จะศึกษาต่อต้องการที่จะไปสอบแข่งขันนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะวันนี้นะฮะถือว่าอยู่เหนือจุดคนอื่นเขาไปค่อนข้างที่จะเยอะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานครับศัตรูหมู่มารไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดวันอังคารครับมีเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับลืมของของหายนะฮะของแตกหักเสียหายมีเหตุที่ต้องเสียเงินไปกับการซ่อมบำรุงสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับผมคนที่เกิดวันพุธนะฮะวันนี้ครับถือว่าจิตใจค่อนข้างที่จะล่องลอยครับไม่ค่อยที่จะอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีสติมากกว่านี้ไม่งั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่คุณคิดว่าจะทำให้มันออกมาดีมันจะไม่ดีได้นะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับมีมุมของบริวารที่เกื้อกูลนะครับมีมุมที่มีความสบายใจในทุกๆเรื่องราวเรื่องของความรักคนรักคอยเป็นกำลังใจให้นะครับคนที่เกิดวันศุกร์ครับต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยถ้าใครมีโรคภัยไข้เจ็บแล้วต้องระวังนะฮะหรือบางคนนั้นนะฮะอาจจะต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการยกของหนักอาจจะทำให้เจ็บป่วยนะฮะในช่วงหลังได้ต้องระวังไว้ที่หนึ่งครับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะวันนี้ครับจิ้งจกนะฮะต้องยังต้องหยุดถ้าเราได้ฟังเสียงจิ้งจกแต่ถ้าคนทักแล้วคุณก็ต้องหยุดนะฮะแล้วก็ไต่ตองนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมในเรื่องเกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามทีต้องคิดหน้าคิดหลังไว้ให้ดีๆและอาจจะต้องมีที่ปรึกษาด้วยถึงจะทำให้คุณนั้นผ่านพ้นอุปสรรคในรอบวันนี้ไปได้นะครับ